สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ดาวสามัคคีสุด ดาว วี ไอ พี ดาวอเมริกา ดาวโจรพี่น้องก็ได้ชุดดาว เพื่อเข้ามาติดตามเนาะพี่น้องมาเบิ่งกัน มื้อเช้านี่กะ บ่เต็มที่พี่น้องได้สองหลุดมื้อ เช้าว่านนี่จังไดเข้าหาหลุดพี่น้อง มื้อเช้านี่ได้สองมื้อนี้เอาไหมพี่น้อง เช้านี้เอาไหมเช้าต่อไปนี่เช้าวันที่สิบหกนี่เนาะ เอาไม่เอาเต็มเต็มมีแตกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ได้สองหนึ่ง มีสี่ได้สองก็ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้องก็ถือว่าเดินดีอยู่ แต่หังบ่มีกำไรเนาะพี่น้องเนาะต้องได้สามจังมีกำไร ได้สองบ่มีกำไรอยู่โต ถ้าเขาหมดเด้ถ้าเขา เขาได้สองแล้วหยุดก็มีกำไรพี่น้องแต่บอลบ่เขา เขาอยู่หัวอยู่ท้ายจังสี่ก็ยากอีกเนาะพี่น้องเนาะ ดุลพินิจพี่น้องใส่ดุลพินิจของเจ้าของเองเด้อ เขาได้รอบหนึ่งแล้วก็หยุดก็ได้ บ่อยากเขาหมดก็หยุดเอาเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่พี่น้องเด้อผู้ติดตาม เบิ่ง หน้าปกก่อนพี่น้องจังไปเบิ่ง ต่องวดของวันที่สิบหกนี่จะเป็นตัวใด เอาไปเบิ่ง สุดดาวเลยเนาะพี่น้องดาว วี ไอ พี มาเด้อพี่น้องบัดนี้ผู้ติดตาม สุดดาว วี ไอ พี ดาวอเมริกาดาวสตาร์ดาวโจร มื้อเช้านี่ก็ได้สองหลุดพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เอาก่อนสิไปเบิ่งของวันที่สิบหกกับเบิ่งวันที่สิบห้าที่ผ่านมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ก่อน ดาว วี ไอ พี วันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่วิ่งเด่นเก้าล่องหกเขาเก้าร้อยพี่น้องเขาเก้า ในเก้าหาหลุดจับเก้าหกเป็นเก้าหาพี่น้อง ลดลงไปแต้มหนึ่ง เก้าหาหลุดดาวอเมริกา อย่าบังอย่าเขามาบังเพิ่น เพิ่นอยู่ข้างหลัง ดาวอเมริกาหลุดไป ดาวสตาร์ คู่วิ่งเด่นสี่ล่อง เด่นสี่ล่อง เก้า เขาซี่ละเขาซี่เลยพี่น้อง เขาซี่ตัวเด่น ได้ศูนย์สี่ แล้วก็มาดาวโจร ลุดไปดาวโจรลุด ดาวโจรลุดนะพี่น้องนะดาวโจรลุด เอาบานนี้พี่น้องจัก ผู้ติดตามกันรอบดึกจังน้อยเด้อพี่น้องเด้ออดเอาอดนอนผู้ผู้อยู่กะกะนี่ก็จังได้เขามาเบิ่งเนาะ ผู้บ่อยู่กะนี่ก็ ต้องกดไว้เลย กดไว้เลยจังสิได้เนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าจังรับทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะเอาบานนี้ไปเบิ่ง ดาวโจนส์ วี ไอ พี สุดดาวโจนส์ต่อเลยพี่น้องวันที่สิบหกต่อ สิเป็นตัวใดเนาะ บัดนี้สิแตกนี่พี่น้องเด้อระวังเอาดีๆเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นระวังดีๆเอาดีๆเอาคักๆเลย มีแตกแล้วบัดนี้ มื้อเช้ามีแตก ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ หก จับคู่ แปดหก แปดหก หกหนึ่ง หกหนึ่งแปดหนึ่ง วิ่ง วิ่งแปดหนึ่ง วิ่งแปดหนึ่ง กลมแปดหนึ่ง ล่องหกหนึ่งล่อง แปดหก กูวิ่งเล่นแปด ล่องหนึ่ง ดาวอเมริกา ดาวอเมริกา อเมริกา ดาวอเมริกาจับคู่ ศูนย์สาม สองศูนย์ เจ็ดแปด วิ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปดวิ่ง เจ็ดแปดวิ่งกลมเจ็ดแปด ร่องสองศูนย์ร่องศูนย์สาม คู่วิ่ง เด่น เอาอเมริกา คู่วิ่งเด่น เจ็ด ร่องแปด ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ จับคู่ ดาวสตาร์จับคู่ สี่ห้า หกเจ็ด สี่สี่ มันนี่มีเบิ้ลเด้พี่น้องมาจังมาเบิ้ลจังซี่บ่ สี่สี่ วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ร่องสี่ห้าร่องสี่สี่ คู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องหก ดาวโจนส์ โจน ดาวโจน จับคู่ หกสาม หกสาม สองเก้า หนึ่งเก้า วิ่ง วิ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้ากลม หนึ่งเก้า ร่องสองเก้าร่องหกสาม คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องเก้า กลุ่ม กลุ่ม เก้าสอง สี่ สี่สามศูนย์ สามห้า สามห้าสี่ห้า โอ้ย ไล่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มื้ออื่นเช้าหกทุ่มครึ่งพี่น้องเริ่ม ดาว วี ไอ พี วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ แปดหก หกหนึ่งแปดหนึ่ง วิ่งแปดหนึ่งกลมแปดหนึ่งร่อง แปดหกร่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นแปดร่องหนึ่ง ดาวอเมริกาศูนย์สามสองศูนย์เจ็ดแปด วิ่งเจ็ดแปดกลมเจ็ดแปดร่องศูนย์สามร่องสองศูนย์ คู่วิ่ง เด่นเจ็ดร่องแปด ดาวสตาร์สี่ห้าหกเจ็ด สี่สี่วิ่ง หกเจ็ดกลมหกเจ็ดร่องสี่ห้าร่องสี่สี่คู่วิ่งเด่นเจ็ดร่องหก ดาวโจร หกสาม สองเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าวิ่งหนึ่งเก้ากลมหนึ่งเก้าร่องหกสามร่องสองเก้า คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องเก้าเอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อ เฮงๆปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคน เงินให้น้องท่องให้ไรพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ้อกันอีกวันที่สิบเจ็ดพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี